สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโยเกิร์ตสมูทตี้แก้ร้อนกันนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปค่ะ เวลาหน้าสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ซื้อมาแล้วก็ล้างนะคะ ตัดขั้วออกแล้วก็แช่แข็งเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่แข็งอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเขาเหลวเกินไปเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำแข็งเพิ่มได้ค่ะ ใส่น้ำผึ้งนิดนึงค่ะ แต่ถ้าใครไม่ใส่น้ำผึ้งก็ใส่พวกกล้วยหอมงอมๆได้ค่ะ หรือว่ากล้วยหอมแช่แข็งอะค่ะ เขาจะหวานค่ะ แล้วก็นมจืดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นเขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ